ห้ามเขี่ยทิ้งนะคะทุกคน เมื่อคุณเจอสิ่งนี้ในจานอาหาร วันหลังอย่าเขี่ยทิ้งค่ะ มันคือพริกหวานพริกหวาน
ใน
หนึ่งร้อย กรัม เขาจะให้พลังงานประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ และเขายังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะทุกคนคาร์โบไฮเดรต
มี
มีน้ำตาลนิดหน่อย มีใยอาหาร มีไขมัน มีโปรตีน มีวิตามิน เอ ด้วยนะคะ
นอกคะ
นั้นยังมีเบต้าแคโรทีน ลูทีน และซีเซนทีนไม่หมดค่ะ
ค่ะ
ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า วิตามิน อี วิตามิน เค ด้วยแถมยังมีแคลเซียม
ค่ะ
ธาตุเหล็ก แมงกานีส ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมค่ะเรียกได้ว่ามีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ
ค่ะ
มากมายอยู่ในพริกหวานครบเลยพริกหวานอยู่ในหมวดอาหารอันดับหนึ่งของสัตว์ชะลอวัย
และค่ะ
อาจารย์แนะนำให้เลือกทานพริกหวานสีแดงและสีเหลืองกายของเราต้องการสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุที่หลากหลายมากมายในแต่ละวัน
ร่างค่ะ
ซึ่งในพริกหวานมีอยู่เยอะมากเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากที่จะทานอาหารอยากที่จะได้วิตามินแร่ธาตุให้ครบนะคะ แนะนำให้ลองเปิดใจ ลองชิมพริกหวานดูได้ รสชาติมันก็อร่อยนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องกินทุกวันก็ได้ค่ะ
ทุกคน
แค่กินบ้างเราก็จะมีหุ่นดีสุขภาพดี